ป้าป้าป้า ไปส่งลูก มามามา
นั่ง เอาน้องพินเนาะ
น้องพิน
น้องพินไปอยู่รถ
ไปอยู่รถก่อน เจ้าค่อยไปเอาน้องพิน รถตกทาง รถตก ผู้ใดล่ะเป็นคนขับ ผู้ใดล่ะขับ <laughs> เจ้าก็สิ่งเลย เตรียมจะเดินทางแล้ว
มันเฉียงก็มีดึงยากแบบเนี้ย มันต้องดึงตรงๆ แบบนี้ต้องรถไถอย่างเดียว เขามีประสบการณ์เดี๋ยวนี้
หนู
รถมันไปแล้ว
หนู ไปลูกปะ หนู ไปลูกปะ ไปอยู่กับพ่อนนท์แม่บีเด้อลูกเด้อ มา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 นะ มาหนูมา มาลูกมา เดี๋ยวเด้อ ไปแล้วค่ะ
นางน่ารักแท้
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ แม่ฮัก
เนาะ
เขายืนแนมกันไหม
กัน
ไปไหนเนี่ย
ไปไหน ไปไหน
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ นะลูกนะ เดี๋ยวพ้อกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อุ้ย อุ้ย
ไปหาแม่บี
น้ำตา อุ้ย เขาห่วงกัน น้ำตาสิไหล
เออ เขาห่วงกัน
อุ้ย น้ำตาจะไหล
อยู่กับพ่อนนท์เนาะ เนาะ น้องพินเนาะ แอมนี่ก็ได้จ้า
มือใหม่บ่ มือใหม่บ่รถ <laughs> ซิ่งกันนะ ลุงเดียไม่อยากเห็น เอิ้นมากับบ่มา เอิ้นมากับบ่มาลุงเดีย
นั่นไห้เด้ สมหอดลูก โอ้ ขนกำลังหล่น กำลังกัด
น้ำเราเป็นตะเฮียบ่
หนู
กระเป๋าผ้าข่อยสิได้เปลี่ยนหม่องตำแหน่งไว้
หนู
มันเป็นหยังดอกนิดเดียวใช่นิดเดียวโอ้เขากัดผ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกินกระเด็บ
เอาเมนเนาะ
เนาะเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวหอดเครื่องข้างเนาะ
เหียนะ ค่ะแมนแมน
เอาลงเที่ให้เพิ่น
หนู
จ้ามีที่นำหน้าแล้ว
อยู่กับ พ่อนนท์แม่บีเด้อลูกเด้อ เด้อ ไปไปไปลูกไปเดินทางฝ่าวว้าวไปเด้อ โชคดีเด้อ
ป้านางสวัสดีค่ะป้านาง
สวัสดีค่ะสวัสดี เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันแม่ฮักขับรถเร็ว
เดี๋ยวไม่ทันเขา
บอค่ะ ได้ได้ได้ อ๋อได้ค่ะได้ได้ ไปละ
มันเหลือ2,000
เออ ไปแล้วค่ะ หนึ่ง
อย่าพากันยางหนีไปทางนี้ ของในโต๊ะน่ะจะกินอะไรก็กิน
ลุงเดีย เอิ้นมาส่งลูกก็บ่มา ไป ไปแล้ว น้องไปแล้วลูก น้องไปแล้ว ไปปะ ปะวันครับปะวัน
ขนม ในโต๊ะกับนม
บ่ยอมออกจากเถียงเลยไหมฮะ
ขนมในโต๊ะกับนมกินเด้อ
อ๋อเดี๋ยว เดินทางสวัสดีเนี่ยติล่ะทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย เออ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ก่อนเดินทาง
ค่อยอาบเด้อ
โอเคโอเค
5 ชั่วโมงค่อยอาบลง
เป็นหมาบ่5 ชั่วโมง
ความเคลื่อนไหวเนาะ
ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
ไปฮอดพุ่นจะค่อยอาบ
เป็นบ้าบอกเขาสิฮู้ความเคลื่อนไหวอันอีกขั้นหนึ่งไปฮอดประเทศนอกแล้วมันไปไป
ก้อยนั่นขัวเด้อในตู้ก้อยอยู่ในตู้
มามื้อใดเนี่ย
มามือเฮือวันที่ 25ยามเช้า
ฮะ อ๋อ25ตอนเช้า เขาสิฮู้ความเคลื่อนไหวอะบังวะ ไปแล้วค่ะ เดินทางไปแล้ว 3-4 คัน อีหยังล่ะยืนเซเวอยู่พ่อกับลูกเนี่ย โอ๊ย ดีดีเนี่ยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเดี๋ยวสิย่างไปนำดีดีนี่ นี่พ่อกับลูกเนี่ย น้องไปไสลูกไปไสบ่รู้เรื่อง เออ <laughs> บุญรอดกับพ่อ นี่ฉันกำลังซึ้งอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย พวกแก มองหน้ากันเหมือนรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า บุญรอดคือเป็นตัวใหญ่กว่า พอนะพอละหมู เงียบ ดุกดิก เสียงดังโวยวาย เอ้ยเบิ่งดีๆยังงมงัวอยู่แถวหลังบ้านเด้ หาแต่กินเด้ จะกินอิหยังเบิดมื้อเลยดีๆเนี่ยฮะโด โด ใส่เมียอยู่ใส่เมียน่ะ เมียเองอยู่ไหน บ่อยู่แล้วไป ปกติสิเห็นงัวๆอยู่แถวนี้นะ แล้วไป นึกว่าอยู่แถวนี้สิแสบ นึกว่าอยู่แถวนี้สิแสบฟาดดาก ใจหายตลอดเลย เราบ่ปากดอกลุงเดีย แต่เฮาฮู้นะ คือป้านางฮู้นะว่าถ้าเรามีอาการจั่งซี้ก็คือเราบ่โอเคนะคะ ก็คือฮอด แต่ก็รู้ว่าอยู่กับ พ่อนนท์แม่บีก็โอเคค่ะ เพราะสองคนนั่นดิ มานี่ ดีดี มานี่ บ่ฮู้เรื่องลูกเรื่องเต้า บ่ฮู้เรื่อง ก็เป็น หมาวัยรุ่นที่มีลูกจั่งซี้นะ บ่ฮู้ดอก นึกว่าเขาอุ้มไปเล่นไปหยังจั่งซี้นะ เนาะ รู้เรื่อง ไปโทษนางก็บ่ได้ดอก ไป ดีดี ฮู้บ่ล่ะลูกไปไสนี่ ฮู้บ่ ฮู้บ่ น้องอะ ฮู้บ่ลูกไปไส ฮู้บ่ โอ้ย โอเค กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ เก็บของเมี้ยนของก่อน ฝนตกค่ะ เรือจม เดินทางปลอดภัยกันค่ะ เราจะหาข้าวหาน้ำให้เด็ก เด็ก เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกห้า ก็จะเหลือสีดำสองตัว สีขาวตัวหนึ่ง แล้วก็สีกาแฟ สีกาแฟ สีช็อกโกแลตนะ สองตัวค่ะ เดี๋ยวถามอีกก่อนว่าสีใดที่ได้ไปอยู่ฟินแลนด์ที่แม่ฮักว่านะคะ เดี๋ยวทักถามน้องก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่ได้อันนี้ลงคลิปต่างๆ นี่คือ น้องหมาทุกตัวเขามีสตอรี่ เขามีเรื่องราวให้จดจำอะค่ะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะคะ รออ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ ลุงเดียเอิ้นบ่ทันออกจากซุ้มจากเถียงเด้อ เมื่อกี้ยังหยอกเล่นกับลูกอยู่ ยังแซวลูกเพิ่นอยู่ แต่ตอนสิเอาไปเนี่ย ลาวไปลี้อยู่ในซุ้มค่ะ ลาวบ่ออกมา เอิ้นมาส่งก็บ่มาค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ